สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ play dough เองนะคะ ส่วนผสมนะคะเรามี เกลือนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ มีน้ำมันนะคะ
น้ำมันใช้แบบน้ำมันอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี cream of tartar
อันนี้หนูใส่ไว้ในแก้วปูนี่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือ cream of tartar ใช่ป่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นนะคะแล้วแต่ว่าใครจะใส่กลิ่นหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
หนูเลือกกลิ่นอะไรมาคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นสีผสมอาหาร ถ้าบางคนอาจจะมีสีแบบว่าสีอื่นสีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราต้องมีเนาะก็คือแป้งค่ะ
ต้องใช้น้ำด้วยไหมคะ
ต้องใส่ค่ะนี่คือน้ำนะคะ
เป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่น
น้ำอุ่นค่ะ
เริ่มทำเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะอย่างแรกค่ะต้องใส่น้ำนะคะ ต้องดูฟองก่อนค่ะน้ำ2 แก้วค่ะ
แล้วอะไรต่อ
แล้วก็ใส่น้ำอีก1 แก้วค่ะ
อ๋อ เพราะว่าต้องมีสองใช่ไหม หลังจากนั้นเราจะใส่อะไรคะ หลังจากใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว
ใส่เกลือนะคะ
เกลือเมื่อกี้เราตวงไว้เท่าไหร่หนูตวงไว้เท่าไหร่
ครึ่งถ้วยค่ะ แต่อาจจะดูเยอะนะคะว่ามันก็ถ้วย ค่ะครึ่งถ้วย ใส่ลงไป ต่อไปก็ใส่น้ำมันค่ะ
น้ำมันเท่าไหร่คะ ช้อนอันนี้ตวงได้เลยค่ะ เท่าไหร่นะ น้ำมัน อันนี้ค่ะ น้ำมันใส่เท่าไหร่
นะ น้ำมัน ก็ครึ่งถ้วยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ น้ำมันใช้ช้อนค่ะ
มาเหรอ
ช้อนค่ะ ช้อนตวงลงไปค่ะแต่จริงๆเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่ช้อนค่ะ
เอาคนอันนี้ก่อนดีไหมคะ
คนให้ละลายเลยนะคะ
ลองให้เกลือมันละลายหน่อยค่ะ เอาคนเลยค่ะ ดูซิมันเป็นยังไงบ้างตอนคน ละลายไหมเกลือละลายบ้างไหม เมื่อกี้ใส่น้ำอุ่นใช่ปะ
ได้ค่ะ
อ่า
โอ้ยยังอุ่นอยู่
แต่ก็ไม่ได้อุ่นมากเท่าไหร่ ได้ไหมคะประมาณนี้เราจะใส่แป้งได้ยัง
ได้แล้วค่ะ อืม แล้วก็ใส่น้ำมันได้เลยค่ะ
สองช้อนหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ขยับเข้าไปในถังหน่อยค่ะ
โอ้เป็นฟองเลยค่ะทุกคน คนเลยค่ะ
คนเยอะๆเลยค่ะ
ไม่เคยแบบว่า play dough ใส่น้ำมันก็จะมีฟอง น้ำมัน play dough มันค่ะ ดูสิยังไม่ละลายเลยเกลือ
ตอนนี้เราใส่แป้งเลยดีไหมคะ ใส่แป้งเลยไหมคะ
ให้พอละลายก่อนนะคะเกลือถ้าไม่ละลายก็ไม่เป็นไรมันก็ ยากอยู่ที่จะละลาย
ในคัพอะคะเอาคัพมาใส่แป้ง
ก็ แพ้ สองแก้วเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราเทน้ำอันนี้ออกเผื่อว่าเดี๋ยวเราจะ มิกซ์ลงไปตอนหลังถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไป
ไม่เห็นเลยขอช้อนหน่อยค่ะ ช้อนดีกว่า
เทลงไปให้ประมาณเต็มแก้วนั่นนะคะก็ได้เลยค่ะ ต้องใช้สองใช่ไหมคะ ก็ใส่ทีละหนึ่งถ้วย อ๋อจริงๆมันคือถ้วยนะไม่ใช่แก้ว ประมาณนี้ก็คือหนึ่งถ้วย โอเค
แล้วก็อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งถ้วยลองดูสิคะ
ทีเดียว ได้เลย แล้วก็คน
ลองคนดูสิคะ
เลยนะ ทำให้เข้ากัน
ช้อนยาวอยู่ไหนนะคะเมื่อกี้ที่เอามาช้อนยาวไม่มีหรอคะ เหมือนกับว่าน้ำมันน่าจะเยอะไป น้ำมันเยอะมากเลยค่ะ น้ำทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะคะก็แบ่งออกมานะ ลองคนดูสิคะ ได้ไหมคะ
ต้องใส่แป้งอีกนะ
เดี๋ยวพอก่อนแล้วกันค่ะ นี่เริ่มได้แล้วไหมคะเริ่มได้ยัง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะ
แพนเค้กเลยค่ะ
เราจะได้
กินไหมคะแพนเค้ก
แพนเค้ก
กินไหมคะ พอไหมคะ
โอ้ นี่ค่ะ คลุกคลุกคลุก
ใส่ baby oil เพิ่มหน่อยก็ได้นะคะ
ใช่ ได้ค่ะ เหมือนทำพิซซ่าเลยค่ะคน ก้นต้นขยำขยำ
ถ้าแห้งเกินไปก็เดี๋ยวไปเอา baby oil มาใส่ ลองไหมคะใส่ baby oil สักหน่อย ดูซิได้ไหม
หนูกลัวจะไม่ โอเคค่ะ
เรามีดอกนิดหน่อย ละมุนหรือยัง เดี๋ยวแบ่งเป็นก้อนก็ได้เราใส่สีเราลืมใส่สี
โอ้ใช่หนูต้องใส่กินเลย
ลองดูสิ
กลิ่น
จะกลิ่นไหม ดมสิกลิ่นสตรอเบอรี่ไหม หอมไหม
มันสีแดงด้วย
มาเป็นสีเลยล่ะ
แล้วก็ใส่ มันจะไม่เป็นสีแดง
หอมนะ ตกลงได้ยังคะตอนนี้ ได้ยังคะความเหนียวประมาณนี้ได้ยัง
ใส่แป้งอีก
ใส่แป้งอีกเหรอ
ถ้าไม่งั้นมันจะเหนียวเกินไปแล้วก็
ถ้าเกิดได้แล้วเดี๋ยวก็แบ่งบางส่วนปั้นกลมๆวางไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะได้เริ่มผสมสีต่างๆเข้าไป
นี่
ขยำให้มันเนียนเลย
หลังจากที่เราใส่กลิ่นไปก็ ออกจะมีชมพูหน่อยนะคะ ชมพูแบบว่า ดูนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากใช้มือนะคะก็ใช้ช้อน แต่ความสนุกก็ต้องใช้มือค่ะ
ได้ยังคะคราวนี้ ได้ไหม
ได้แล้ว
ต้อง baby oil อีกหน่อยไหมคะ อีกนิดนึงไหม
ค่ะ นวด
แบ่งเลยก็ได้แบ่งเป็นส่วนแล้วก็มาผสมสีเรามีสี่สีทำสี่สีเลยหรือเปล่า
ทำเลยค่ะ
มันก็แบ่งเป็นสี่ส่วนอ่ะ
เยอะมากโอเค
แบ่งเป็นสี่ส่วนได้เลยค่ะ
อันนี้เราก็ใช้ก่อนนะคะ
อันนี้เราก็เดี๋ยวใช้ผสมสีไงคะ ผสมทีละสีในหม้อในถังนะคะในกะละมัง
แรง
เอามาหนึ่งส่วนก่อนหนึ่งสีเอาสีเอาแค่ไหน อ่ะสีม่วงก่อนแล้วกันลองดูสิ
มีความนุ่มนะคะ
โอเค ใช้ถังสิคะจะผสมสีแล้ว
โอ้ไม่ติดนะคะไม่ติดไม่ติด ทำความธรรมชาติ
โอ้ตายแล้วเยอะมาก หกลงไปเยอะมาก
เยอะเกินไปค่ะทุกคน เอันนี้ค่ะใช้ ชื่อ
ก็คลุกเลยค่ะก็ตรงนั้นไม่ต้องไปโดนสิคะ บีบเฉพาะอันที่เราใส่ลงไปก่อนซิได้ไหมได้สีไหม โอ้น่าจะต้องเอาให้หมดเลยนะคะ ลองดูซิได้ไหม คลุกเลยคลุกกับสีเลยมันยังไม่ค่อยออก
ถ้าเรา สีหมดแล้ว
สีมันไม่ค่อยติด ใช่ค่ะ
เหมือนซาลาเปาไส้เผือกเลย
อยู่เลยค่ะไส้เผือก ไหนขอดูสิคะสีมันยังไม่เนียนเลยค่ะคลุกให้หมดเลยค่ะ
จริงเหรอคะ สีมันเข้มเนอะ ชิบ ทั้งหมดทุกอย่าง
เราอาจจะต้องใช้สีเยอะหน่อย
โอ้ อันนี้จะต้อง โอเค เราค่ะ แล้ว
โอเคไหมคะ
มีความได้แล้ว
อ๋อสีได้แล้วค่ะสีคลุกทั่วกันแล้วค่ะตอนนี้
สวยแล้ว สวยแล้วค่ะ คนสวย
ไหนดูสิคะไหนโชว์หน่อย ไหนโชว์หน่อยค่ะ มองไม่เห็นค่ะ อ๋อ ไหนลองเนื้อมันเป็นยังไง
<laughs> เพโดปกติจะไม่ได้เป็นอย่างนี้
แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ ตกลงว่าสำเร็จหรือเปล่าคะ สำเร็จไหมคะ
ไม่รู้ค่ะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กว่าจะ
มันอาจจะแห้งไปค่ะถ้าเกิดใส่แป้งมันก็จะยิ่งเนื้อมันจะแตกมันจะไม่เหนียวอะค่ะ
แต่ว่าต้องทำให้มันแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็
ใส่ออยล์นิดนึงค่ะ
อยู่แบบว่าเกาะๆไปก่อนนะคะ
อันนั้นไม่ต้องแล้วค่ะอันนั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นขุยแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยว ให้มาดูตอนที่ เราทำสีสีเสร็จนะคะ
เดี๋ยวก็ค่อยไปทำสีอื่นบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอดู play dough หน่อยค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะ